ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty นะครับ Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปรวมภารกิจราย Season นะครับที่ได้มีการอัปเดตนะครับ Season ใหม่นะครับในวันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Season นี้นะครับจะเป็น Season ที่เจ็ดนะครับแล้วก็เป็น อี พี ที่หนึ่งของการสรุปรวมภารกิจราย Season ด้วยนะครับ ซึ่งภารกิจจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีวิธีการทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ไปที่ภารกิจแรกของเรานะครับ เขาบอกว่าให้เราใช้สกอร์กีอะไรก็ได้ครับ ในโหมดของ Multiplayer นะครับ ใช้งานให้ครบสามครั้งครับ หมายความว่าให้เราเลือกใช้งานสกอร์กีอะไรก็ได้ครับ ในโหมดของ Multiplayer แล้วเรียกใช้งานให้ครบสามครั้ง เท่านี้ครับเราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจแรกแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาครับในส่วนของภารกิจที่สอง เขาบอกว่าให้เราใช้งานสกอร์กีที่ชื่อว่า Hunter Killer Drone นะครับ สังหารศัตรู ห้า ครั้งหรือ ห้า คน เท่านี้ครับเราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่สองแล้วนะครับ แล้วถามว่า Hunter Killer Drone เนี่ยเขามีคุณสมบัติยังไง แล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ นี่นะครับเป็นหน้าตาของ Hunter Killer Drone นะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆ เครื่องบินขนาดเล็กนะครับ เครื่องบินขนาดเล็ก โดยที่คุณสมบัติของเขานะครับ ก็คือเมื่อเราทำการปาออกไปแล้วเนี่ยหรือขว้างออกไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะทำการตรวจจับศัตรูนะครับ หรือพาหนะ ถ้าเขาเจอนะครับ เขาก็จะพุ่งไปทำลายทันทีนะครับ นี่คือคุณสมบัติของเขาหรือว่าวิธีการใช้งานของเขานั่นเองนะครับ ต่อมาครับในส่วนของภารกิจที่สามนะครับ เขาบอกว่าให้เราสังหาร สิบห้า คนในขณะที่เราติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Persistent ในโหมดของ Multiplayer นะครับ perk ที่ชื่อว่า Persistent เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่านะครับ อันนี้นะครับคือหน้าตาของ perk Persistent นะครับ จะอยู่ใน perk สีฟ้านะครับ จะมีรูปนะครับ เป็นรูปทหารถือปืน แล้วก็มีบังสามบังอยู่ด้านบนนะครับ อ่าโดยที่คุณสมบัตินะครับคร่าวๆของ perk ตัวนี้ก็คือว่าเมื่อเราตายครับ พวกสกอร์กีที่เราใช้งานอยู่เนี่ยแต้มจะไม่ถูก reset นะครับ แต่ว่าเมื่อเราต้องการเรียกใช้งานเนี่ยเราจะต้องทำแต้มให้ได้เป็นสองเท่าของสกอร์กี สมมุติว่าสกอร์กีตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยมันห้าร้อยถูกไหมครับ ใช้มันห้าร้อยให้เราคูณสองเข้าไปก็เท่ากับ หนึ่งพัน ถูกไหมครับ เราจะถึงเราถึงสามารถที่จะเรียกใช้งานได้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วนะครับการใช้งาน perk ตัวนี้เราสามารถใช้งานได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งแมตช์นะครับ โดยที่ score key ของเราจะถูกแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับ สามระดับที่ว่านี้เป็นยังไง นะครับ ไปดูครับ สามระดับที่เราพูดถึงตรงนี้มันหมายถึง rank ครับ ถ้าเป็นสีส้มหมายถึง rank ต่ำนะครับ นะครับ สีขาวหมายถึง rank กลาง และสีทองหมายถึง rank สูง นะครับ นะครับ สีส้มหมายถึง rank ต่ำนะครับ สี สีขาวหมายถึง rank กลาง และสีทองหมายถึง rank ขั้นสูงนะครับ อ่า ทีนี้หลักการใช้งานเนี่ย หลักการติดตั้งเนี่ย ไม่ซับซ้อนไม่งงมากครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่สีนะครับว่า ให้สังเกตที่สีนะครับว่า score key แต่ละอันนะครับ จะมีตัวเลขโรมันบอกอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีส้มจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสีขาวจะเป็นเลขสอง เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีทองจะเป็นเลขสาม นั่นหมายความว่า ทุกครั้งที่เราทำการเลือก score key เมื่อเราติดตั้ง เพิร์ก Persistence เนี่ย เราจะสามารถเลือก score key ที่มีตัวเลขเหมือนกันเท่านั้น และแต่ละอันนะครับสามารถเลือกได้แค่ชิ้นเดียว ไม่สามารถสลับตำแหน่ง ไม่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ว่า จะเอาอันนี้มาอยู่หน้า จะเอาอันนี้มาอยู่กลาง หรือว่าจะเอาอันนี้มาอยู่หลังนะครับ ต้องอยู่ ตามที่เลขเขากำหนดมาไว้เห็นปะ ถ้าเป็นเลขหนึ่งจะอยู่ซ้ายนะครับ ถ้าเป็นเลขสองจะอยู่กลาง และถ้าเป็นเลขสามจะอยู่ทางขวามือสุดนะครับ นะครับ นี่คือหลักการใช้งาน นะครับ นี่คือหลักการใช้งานของ Perk Persistence คร่าวๆที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับในส่วนของภารกิจที่สี่นะครับก็บอกว่าให้เราเปิดใช้งาน Care Package นะครับสามครั้งในโหมดของ Multiplayer Care Package เป็นยังไงเดี๋ยว อันนี้ครับคือ Care Package เนาะ Care Package นะครับเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับกล่อง AirDrop นะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็เรียกใช้งานเนี่ยเขาจะทำการสุ่มหรือว่า Random นะครับ score key ให้เราเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นแค่นั้นเอง นะครับ ให้เราทำการเรียกใช้งานให้ครบสามครั้งนะครับ เท่านี้เราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่สี่แล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของภารกิจที่ห้าครับ เขาบอกว่าให้เราใช้ นะครับ ทักษะ score key ที่ชื่อว่า Cluster Cluster Strike นะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆ missile ขนาดเล็ก นะครับ แต่จะเป็น missile ที่เอาไว้ถล่มศัตรูนั่นเองนะครับ จะเป็น missile เอาที่เอาไว้ถล่มศัตรู นะครับ โดยการกำหนดเป้าหมายแล้วก็จะปล่อย missile ตัวนี้ลงไปนะครับ ให้เราทำการสังหารศัตรูนะครับ ให้ได้สามครั้งหรือสามคน เท่านี้ครับ เราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่ห้าแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาครับเรามาถึงในส่วนของภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ ภารกิจสุดท้ายเนี่ยเขาให้เราใช้นะครับทักษะ skill Operator ที่ชื่อว่า Tech Deploy นะครับ ห้า ครั้งในโหมดของ Multiplayer นะครับ หรือให้เรานะครับใช้สกอร์กีนะครับสังหารศัตรู สิบห้า ครั้งในโหมดของ Multiplayer เช่นกันนะครับ Tech Deploy เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทักษะ skill Operator ตัวใหม่นะครับ หลายคนอยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วไอ้ Tech Deploy เนี่ยมันปลดล็อกยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผมอ่ะสำหรับนะครับทักษะ skill Operator ตัวใหม่นี้นะครับ ที่ชื่อว่า Tech Tech Deploy ตัวเนี้ยเราสามารถปลดล็อกได้นะครับใน Battle ใน Battle Pass Level สิบสี่ นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการปลดล็อกนะครับ Level Battle Pass ให้ถึง Level สิบสี่ เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถรับ Tech Deploy ตัวนี้มาใช้งานกันได้แล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย